ค่ะ ทักทายนะคะ เพื่อนๆ เฟซบุ๊กนะคะ เพื่อนๆ ในยูทูบนะคะ มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญประเทศนอร์เวย์นะคะ ขั่วถั่วพี่น้อง ขั่วถั่วนะคะ ขั่วถั่ว เฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มห่อเมี่ยงพี่น้อง ห่อเมี่ยงปลาทูนะคะ ห่อเมี่ยงปลาทูนะคะ Merry Christmas นะคะ ปาร์ตี้เด้อพี่น้อง มาดามไปจ่ายตลาดมานะคะ ได้ปลาทูตัวบักใหญ่ ปลาทูตัวใหญ่ๆ นะคะ ตัวใหญ่นะคะ ไปเหมาตลาดมานะคะ ไปเหมาตลาดมาพี่น้องเอ้ย ห่อเมี่ยงปลาทูนะคะ หลานสาวจะมาหานะคะ ผักอีตู่ พี่น้อง ได้กระสอบบักใหญ่ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะ ไปเหมาของถูกมาพี่น้อง บักนาวพี่น้อง ไปเจอบักนาวห่อเป็นถุงพี่น้อง บักนาวถูกนะคะ ถุงละ 15 โครนพี่น้อง บักนาวถูกนะคะ ถูกคักพี่น้อง มื้อนี้ไปเจอตลาด ไปเจอเพิ่นสิโละพอดีพี่น้อง ไปเจอของถูกมานะคะ มะเขือเทศ 15 โครนพี่น้อง มะเขือเทศ 15 โครนนะคะ แอน ผักสองหัว 18 โครนพี่น้อง ไปเจอละของถูกมากพอดีนะคะ มาร์ตินี่นะคะ ดื่มนะคะ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลกระป๋องนะคะ แอปเปิ้ลกระป๋องนะคะ แล้วก็ดื่มมาร์ตินี่นะคะ หลานๆ มาเด้อ Merry Christmas นะคะ แชมเปญนะคะ แชมเปญนะคะ แชมเปญพี่น้อง สั่งด้วยขายด้วยนะคะ มาทานด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขายด้วยด้วยนะคะ มะละกอก็มีนะคะ ตำมะละกอก็มีนะคะ มะละกอพี่น้อง มะละกอแพงแพงพี่น้อง โลละ 199 พี่น้อง โล 199 โลละ 190 พี่น้อง หน่วยละ 700 600 กว่า 700 กว่าพี่น้องเออ หน่วยละ 700 หน่วยละ 600 กว่า แพง นึ่งข้าวเหนียวกินกับต้มไข่เด้อค่ะ ข้าวเหนียวกับต้มไข่พี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวนะคะ หิวข้าวนะคะ มะเขือมาเด้อมากินส้มมะเขือกันพี่น้อง มะเขือนะคะ แกงไตปลาพี่น้อง แกงไตปลาแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานเด้อพี่น้องเด้อ แกงไตปลาแกงเขียวหวาน ลืมซื้อหน่อไม้มาโอ้ยพี่น้องลืมซื้อหน่อไม้มาได้แต่มะกอกนะคะ โอ้ยพี่น้องไว้เฮ็ดแกงไตปลากับเฮ็ดแกงเขียวหวาน ลืมหน่อไม้กับหมักทั่วพี่น้อง จังซี่ล่ะได้หนึ่งก็ลืมอันหนึ่งพี่น้อง มาแต่แกงไตปลา สั่งได้นะคะ เพื่อนๆน้องๆสั่งได้นะคะโอ้ยพี่น้องได้หมักพริกมา2 แพ็คอยู่แค่เนี้ยได้พริก2 แพ็คได้พี่น้อง หิวข้าวหลายพี่น้องตำหุ่งตำหมึกขึ้นนี่ ตำหุ่งตำหมึกขึ้นพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทอดไข่กันนะพี่น้องทอดไข่นะคะ เพิ่งมาจากตลาดพี่น้องเอ้ยเพิ่งไปจ่ายแต่กับข้าวมานะคะทั้งเมารถ ทั้งฝนตกพี่น้องทั้งหิวข้าว กินข้าวก่อนนะคะค่อยคุยได้นะคะ ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่ติดตามนะคะบ้าบ้าบอยนี่แหละมือ ไร้สาระไปพี่น้อง เพจข่อยบ่มีสาระได้อพี่น้องเด้อคุยเล่นๆม่วนๆกันไป ทักทายม่วนๆพี่น้อง ขี้ข้านรวย หาสาระบ่มีดอกข่อยเกิดมาเนี่ย เกิดมาหาสาระบ่พอดอกพี่น้องไข่นะคะไข่นะคะ ฮ้อนๆกินยังไงเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับไข่กับน้ำปลาพี่น้อง หิวข้าว แซ่บไป จำน้ำมะฮุ่ง แซ่บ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  กับข้าวเต็มข้างหลังอยู่พี่น้องนั่นบ่อยากกิน ข้าวเต็มหลังบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย บ่นว่าบ่มีกับข้าวดิพี่น้องเอ้ยกับข้าวก็เต็มอยู่เด้อ แต่ว่าข่อยเป็นมาอยาก ต้มไข่ ตำบักหุ่ง แซ่บหลาย คำข้าวเหี่ย แซ่บหลาย แซ่บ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  หิว น้ำหุ่งเก่าแซ่บแซ่บแช่เย็นพี่น้อง ปู ตำหุ่งแช่เย็น แซ่บเป็นไห้ ทั้งขั่วบักพริกทั้งกินพี่น้อง พี่น้อง ไข่กับบักแซ่บครับยามหิวนะพี่น้องกินข้าวกับไข่ต้มหุ่งนี่แซ่บแซ่บ โดนกินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย วินบ่กินข้าวมา3มื้อแล้วจ่อยลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีหยังก็เซากินเลยพี่น้องหน้ามืด เจ้าของน้ำหนักลงพี่น้องเอ้ย แฮ่งโคโรนาก็มาสิมาเป็นไข้อีกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ตกใจพี่น้อง โคโรนาก็หลายแล้วจะมาจ่อยอีกมา จ่อยอีกมาเป็นหวัดไข้อีก อุดคิดบ่ได้ ไข่นะคะไข่นะคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้อพี่น้องชีวิตข่อยนี่ ขี้คร้านเฮ็ดขี้คร้านคิดมาก แซ่บเป็นไห้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งตำเมื่อคืนนี่พี่น้อง บ่จืดพี่น้องรสชาติมันแซ่บแซ่บ น้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บหลาย ทั้งกินทั้งขัวไข่ ทั้งเว้าทั้งเฮ็ดเวียกแม่ม มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันข่อยหิว คำข้าวคำเหี้ยซ้ำบัดนี้ กินผู้เดียวคงแซ่บสดเอาบัดนี้ ตำหุ่งค้างคืนพี่น้อง อิ่มแล้วบัด อิ่มมาอิ่มแน่บัดพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งก็แซ่บไข่ก็แซ่บ แซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตำหุ่งเอ้ยตำหุ่งแซ่บหลายพี่น้อง อุ่นท้องแล้วห้องท้องแล้วใจเย็นได้แล้วบัดพี่น้องเอ้ย ใจเย็นได้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่อนหิวหน้ามืด แซ่บเบิดนะคะ ประเทศไทยติดโควิดเพิ่ม20รายไป โอ้ย ติดหลายแต่ แซ่บมาเด้อพี่น้องวันนี้พี่มาดามอยู่บ้านนะคะขัวข้าวขัวเฮ็ดน้ำจิ้มก็พี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มหอยแมงภู่นะคะ เฮ็ดน้ำจิ้มแบบห่อเมี่ยงปลาทูเด้อพี่น้องเด้อตำฮวงห่อเมี่ยงนะคะ ห่อเมี่ยงมาเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ดีคริสต์มาสพี่น้องวันเสาร์นะคะสิห่อเมี่ยงปลาทูสิตำบักหุ่ง น้ำยากระปุ่นปลานะคะ น้ำยาป่านะคะน้ำยาปลาทูห่อเมี่ยงปลาทู แล้วก็หนึ่งข้าวเหนียวหวดหนึ่งแล้วก็ตำบักหุ่ง โอ้ยหลายอย่างเลยพี่น้องยำเด็กนะคะ ยำปลาหมึกนะคะ ยำรวมมิตรนะคะยำปลาหมึกใส่หมูยอใส่ลูกชิ้นนะคะปลาหมึกหมูยอลูกชิ้นแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มาตำหุ่งพี่น้องตำหุ่งใส่ปลาร้านัวๆ ตำบักหุ่งแล้วก็เมี่ยง ห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงแล้วก็ข้าวปุ้นน้ำยาป่านะคะ น้ำยาปลาทูนะคะ แล้วก็ฉลองด้วยแชมเปญนะคะ ฉลองด้วยแชมเปญนะคะ ฉลองนะคะ อยากดื่มอะไรคะ มีดื่มนะคะ Merry Christmas นะคะ บ้านมาดามนะคะ พี่น้อง หลานสาวจะมาเยี่ยมหานะคะ ปลาทู เมี่ยงปลาทูพี่น้อง ปลาทูตัวบักใหญ่คัก เมี่ยงปลาทูแล้วก็ตำบักหุ่งก็ห่อเมี่ยงก็พอแล้ว เฮ็ดเหยาะๆนะคะ ทำง่ายๆ กินง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ขั่ว ขั่ว ขั่วบักถั่วพี่น้อง กินกับเมี่ยงปลาทูนะคะ ขั่ว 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 ขั่วพี่น้อง ใส่ใจหน่อย มาดามใส่ใจหน่อย ขั่วนะคะ โอ้ย ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บหลายพี่น้อง หวดหนึ่งเขา แซ่บอยู่คนเดียวพี่น้อง วันนี้ Tusen takk ชาดาฮาน พี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะคะ คุณป๋าก็ไปซื้อของมาตุนไว้กินคริสต์มาสพี่น้อง ไปตุนไว้คริสต์มาสนะคะ ไปซื้อไข่ซื้อนั่นซื้อนี่มา มื้อนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ คุณป๋าให้เบาะใหม่นะคะ ซื้อเบาะใหม่นะคะ ซื้อเบาะมาใหม่พี่น้อง Merry Christmas ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งเบิ่งกันนะ มันดีบ่เบาะ เบาะมันดีบ่เบาะนี่พี่น้อง Merry Christmas นะคะ เพื่อนๆ ดื่มด้วยกันไหมคะ แชมเปญนะคะ มาร์ตินี่นะคะ แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็เมี่ยงปลาทูพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามมาดามติ๊งต้องนะคะ <laughs> มาดามWan ลันลาสารคาม in นอร์เวย์นะคะ คิดถึงนะคะ สตึก ทำไงอยู่เนาะ สตึกทำอะไรอยู่เนาะ รักนะ คิดถึงนะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่เข้าติดตามนะคะ เจอกันนะคะ เสาร์ที่ 19 นะคะ บ๊ายบาย Merry Christmas ฝันดีค่ะ ไทยแลนด์